สวัสดีครับ วันนี้เราจะเป็นตอนต่อจากหุ่นยนต์ตัวเนี้ยนี่เนี่ยเป็นตอนต่อ เนี่ย ขั้นตอนแรก เราก็จะนำมันนำเสนอก่อน โอปู นี่คือ O P Q R O P Q R นี่เลย แล้วขั้นแรก โอเราจะทำอย่างนี้เลย แล้วทำ เท้า แล้วก็จะขั้นแรก ชึบเทเดนอะชึบเทเดน โอ้ย ชึบชึบชึบเทเดนชึบ อย่างนี้ก็ความฝันที่เป็นจริงได้ ชิบชิ ชิบตัวที่ เสร็จเรียบร้อยสำหรับแครบเห็นฟูดูรอบๆ ใส่ตูดไอ้ที่แครบมันใส่ตูด แล้วก็ ซุปเปเฮ้ย ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ โชดิอย่างนี้ชิปตัว ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ ได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะ อันนี้ออก แล้วให้เป็นอย่างนี้ ห้อยตองแต่งตองแต่งตองแต่งนี้มันผีกระสือในห้องตองแต่งตองแต่งเอ้ยไม่ใช่สิ เป็นมุก เป็นมุกเลยเป็นมุก เป็นมุก มาแล้ว นี่เราก็ได้เข้าไปแล้ว สองตัวนี้ เรามาดูที่นี่กันเถอะนี่ ขั้นตอนแรก แล้วก็จะอู้นี่มันนี่ นี่ นี่ครับทำนี้ให้กลายเป็นนี้แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ แล้วเราก็ นี่ ต่อไปเป็นตัว R คันนี้ อะทอม คันนี้ก็ อะทอมนี่ คันสองอะทอม นี่ อะทอม ก่อนชิป ไว้อย่างนี้ ชิปทำอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะได้ ฉลามตัวนึง เร็วครับเสร็จเรียบร้อยมาต่อเป็นหุ่นยนต์เลย มา X นี่ ขั้นตอนแรกมาดูที่อันนี้ อาจิ ว้าวแนวหุ่นยนต์เท่มากเท่มากๆเลย ดูแบบมีที่ปิดปากเรียบร้อยแล้วอ่ะ ว้าว เท่มากแนวหุ่นยนต์เท่มาก มาดู อันนี้เสร็จแล้วท่อนบนแล้วมาดูที่ท่อนนี้ ทำยังไงดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ เราก็จะเอา นี่ชิปเราจะ ชิป ชิป แล้วก็จะเอาเนี่ย นี่ ชิบจิชิบจิ นี่เว้ย เก็บก่อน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  ตกเลยไม่เป็นไร แล้วก็จะเอาอันนี้เนี่ย มาเป็น นี่ชิป นี่ครับ นี่ครับนี่ใส่อะไร ส่วนเรา จะเอาตรงไหนมาติด ยากมาก นี่ก็ได้นี้ เราจะมาติดชิป ข้างนี้แล้วเราจะติดข้างไหนก็ได้ เท้าหุ่นยนต์ ด้วย เราจะ เอา อันนี้ เก็บก่อน จะได้เหมือนเป็นเท้าจริงๆ นี่ นี่ เสร็จจะเสร็จ ขั้นตอนสุดท้าย ขาข้างนี้ ขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะหมุนตัวให้ดูรอบ หมุนให้ดูรอบ หมุนให้ดูรอบหมุนให้ดูรอบ ชิบ โดยมาติดตามตอนต่อไปอีก วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย